สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสองซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ วันนี้จะพามาพบกับรถที่มีความประหยัดแล้วก็ราคาดีมากนะคะ คันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งด้วย ได้ตัวท็อปไปใช้งานด้วยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบหก กับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วเลขไมล์คันนี้ก็ยังไม่ได้เยอะเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลกันได้เลยรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้น่าสนใจแค่ไหนนะคะ กับตัว Sienta หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปได้ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ฝั่งด้วยนะคะ เรามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของตัวรถไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะโคมไฟสวยๆเลยนะ โคมไฟสวยๆเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาด้วย ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาด้วย โปรเจคเตอร์ก็มีให้นะคะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มา แล้วด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะ กันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินซึ่งเป็นสีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆนะคะ สันเหลี่ยมให้มาคมๆเลยนะคะ แล้วเลขไมล์คันนี้แสนสี่เองนะ เลขไมล์แสนสี่เช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกรถทุกบานยังเป็นของโตโยต้าอยู่ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลย แล้วคันนี้จะติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อได้เป็นแม็กเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนแน่นอน กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะคะ เป็นรถที่สำหรับครอบครัวนะ บ้านไหนที่มีเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ เหมาะมากๆเลยนะ มาดูในส่วนของแผงข้างประตูนะคะ ได้เป็นพลาสติกขึ้นรูป แล้วก็มีสลับผ้าสีน้ำตาลนะคะ ให้ความพรีเมียมมาอีกแบบนะคะ แล้วก็ซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัว ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะ ซีลยางเดิมๆเลยนะคะ ซีลยางเดิมๆให้มาแบบนี้นะคะ แผ่นเพจต่างๆยังอยู่ครบๆนะคะ มอกอยู่ครบเลย น็อตซอกเสาบี น็อตซอกเสาบีก็ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำสลับสีน้ำตาลนะคะ หรูหราหรูหรามาก น่าใช้ คอนโซลหน้ากว้างขวางนะคะ คันนี้สำหรับครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่ง เก็บว่าเหมาะเลยนะสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ คันนี้เหมาะมากๆนะคะ มาดูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งนี้ นี่เขาได้ประตูสไลด์ไฟฟ้า ขึ้นง่ายนะคะ ขึ้นรถขึ้นลงง่ายเลยนะ เบาะได้เป็น เบาะหนังนะคะ สี ดำสลับสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใหญ่ก็นั่งนั่งสบายนะคะสำหรับผู้สูงอายุบ้านไหนที่มีนะคะ เก็บว่าเหมาะ แล้วก็เบาะนี่ค่ะ เขาทำความสะอาดได้ดีมากเลยแล้วได้จอมาด้วยนะแอร์ด้านหลังมีให้พร้อมเลยนะคะได้เป็นเจ็ดที่นั่งแต่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะประหยัดแน่นอนนะคะให้ความประหยัดแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมนะคะสูตรซีลยางต่างๆนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ได้สไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งด้วยนะคะเพราะคันนี้เขาเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมรถได้นะจ๊ะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสองนะคะจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสองนั่นเองนะคะ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับเซียนต้า หนึ่งจุดห้า วี มีความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสามารถเดินทางใกล้ไกลได้เลยนะคะใช้ในกรุงเทพหรือว่าออกต่างจังหวัดได้เลยนะคะแล้วด้านท้ายนะคะก็ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะไม่มีร่องรอยบุ๋มๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยไฟนะคะยังสวยๆใสๆอยู่นะคะโลโก้เซียนต้านะคะรุ่น V ยังอยู่ครบๆแบบนี้นะคะกระจกด้านหลังเขา มี ไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันเบาะคันนี้ก็สามารถพับได้ซ่อนเบาะได้ด้วยนะ เอาแถวสามนะคะไปซ่อนที่แถวสองได้นะคะประหยัดพื้นที่ไปอีกนะคะเพราะว่าด้านล่างเขาจะมีที่วางเบาะแถวสามได้อีกนะคะนี่เป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยเก็บว่ากว้างขวางแล้วก็น่าใช้มากๆสำหรับครอบครัวนะคะน็อตทุกตัวลูกค้าขายังไม่ยังไม่เคยโดนขันโดนไขแน่นอนลูกค้าดูหัวน็อตนะ นี่ ถ้าใครสนใจคันนี้ราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่น เองนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ให้ดูโครงสร้างกัน ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยถ้าสนใจรถสำหรับครอบครัวเกดแนะนำเลยนะคะเจ็ดที่นั่งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเท่านั้นนะคะให้ความประหยัดแน่นอนคันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นี่ก่อนรับรถเดี๋ยวเกดทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกนะคะจากติดฟิล์มก็ติดฟิล์มให้เลยแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ นี่ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้กว้างขวาง พรมกระดุมมีให้นะคะนี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะก่อนรับรถจะทำการทำความสะอาดสปาด้านนอกด้านในอย่างที่เกดแจ้งนะคะแล้วเกดจะติดฟิล์มให้นะคะเดี๋ยวเกดติดฟิล์มให้ นี่ มาดูฝั่งคนขับ Push start มีให้นะคะแล้วประตูสไลด์ไฟฟ้าสามารถเปิดฝั่งนี้ได้ฝั่งคนขับนะคะแล้วมีที่วางแก้วให้มาแบบนี้เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคอนโซลหน้าถือว่ากว้างขวางมากนะคะไฟต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำสลับสีน้ำตาลพรีเมียมมาเลยนะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะส่วนพวงมาลัยเดี๋ยวเก๋เก็บรายละเอียดให้เพราะเป็นรถเพิ่งเข้ามานะคะเป็นรถเพิ่งเข้ามานะคะก่อนรับรถนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยลูกค้าจะได้รถที่สวยมากๆนะคะที่สวยมากๆไปใช้งานแล้วเกดจะดูแลในเรื่องของสภาพของตัวรถนะคะทำความสะอาดเช็คน้ำมันเครื่องให้นะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ส สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เป็นสำนักงานสาขาสองนะคะ ที่นี่อยู่อยู่ที่สาขาสอง ถ้าสนใจยังไงสอบถามข้อมูลเกดได้เลย รถสวยโครงสร้างเดิม ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน แล้วคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งเลยนะคะ แล้วมั่นใจในตัวเพชรยนต์ได้ เรามี warranty หลังการขายให้ รับรถไปภายใน สามสิบ วันนะคะ รถมีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถเอารถเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลย เดี๋ยวดูแลให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้ารถมีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถเอาเข้าศูนย์ใกล้บ้านได้นะคะ เดี๋ยวทำเป็นราคากลางให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ยังไงสอบถามข้อมูลเกดได้โทรหาเกดด่วนได้เลยนะคะ กับรถเจ็ดที่นั่งตัวท็อปคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรีบทักหาเก๋เพชรยนต์ด่วนได้เลยนะคะ วันนี้เกดต้องขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอคลิปหน้าของเกดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ